รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน
signs.
ททท.
No one
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Here comes the light,
กระทรวงวัฒนธรรม
shine our way.
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
Free from
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
the place where
งานแสดงสินค้านวัตกรรม เทคโนโลยี และบริการเพื่อสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Friendly Design Expo 2024 พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคม ที่ฮ101 ไบเทคบางนาครับ
To visit Thailand.
ฝากเงินกับธนาคารยังต้องคิด แต่ถ้าฝากชีวิตต้อง Wellness World โครงการที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์ทุกปัจจัยในการใช้ชีวิตโทร 0971519977
Welcome to Thailand Friendly Design Expo.
กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล และพันธมิตร FD Expo ประเทศไทยและนานาชาติ รวมพลังครั้งสำคัญ จัดงานใหญ่ส่งท้ายปี 2567 ในชื่องาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 ภายใต้แนวคิดแตกต่างหลากหลาย มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม ภายใต้กฎกติกาสากลที่นานาอารยประเทศ ทั่วโลกให้การยอมรับภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 จึงเป็นการรวมสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี และการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล รวมถึงบริการและการเดินทางท่องเที่ยวที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม และการดำรงชีวิตอิสระด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมสำหรับผู้พิการ ผู้ป่วยพักฟื้น และมนุษย์ล้อ เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขกายสบายใจ ไม่เป็นภาระคนรอบข้าง มุ่งสู่สังคมเพื่อสุขภาพดี มีอายุยืนอย่างมีคุณภาพและอย่างยั่งยืนภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 ที่ฮ101 ไบเทคบุรี บางนาโฉมใหม่จัดเต็มอารยสถาปัตย์รองรับคนทั้งมวล พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคมนี้นะครับ
ก็เป็นนับเป็นเกียรติยิ่งนะครับที่จะประกาศร่วมงานนี้เพราะ LGBT ก็ปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยยอมรับนะครับเป็นกฎออกกฎหมายแล้วก็มีสมาชิกประมาณ 500,000 กว่าคนนะครับก็จะเข้างานนี้แล้วก็จะมีการประกวด LGBT อายุตั้งแต่ 60 ถึง 100 ปี งานนี้ดร.บริก็จะเอา LGBT ซึ่งเป็นดาวค้างฟ้านะคะอย่างเช่นมิตรต่างๆซึ่งเขาเคยสวยในอดีตดาวค้างฟ้านะคะของ LGBT แล้วก็เห็นว่าวัยนี้ก็เป็นวัยของการที่มีสิทธิเท่าเทียมกับวัยทั่วๆไปนะคะก็จะเอามาโชว์งานนี้ด้วยนะคะเพื่อจะได้เกิดความหลากหลายว่าสังคมประเทศไทยเนี่ยมันมีสิทธิเท่าเทียมกันหลากหลายก็จะได้ทุกคนรู้ว่าสิทธิเสรีภาพของคนไทยเนี่ยมันเท่าเทียมกันไงก็ขอเชิญชวนมาร่วมงานนี้กันนะคะ
ไปสู่เป้าหมาย
อันนี้นะครับในงานนะครับจะพบกับบริษัทของ ดาโฮ Medical นะครับไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์ธรรมดาหรือวีลแชร์ไฟฟ้า แต่ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะมาโชว์ในงาน ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับจะทำให้น้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทาน แล้วก็สามารถออกแบบเป็น detachable ได้นะครับขาถอดได้ แล้วก็การเอาแบตเตอรี่ออกก็ง่าย พอเราเอาพวกนี้ออกนะครับเฉพาะตัววีลแชร์จะเหลือ 10 โล ซึ่งมันจะเบามากจะเหลือเป็น small คันแค่นี้นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ข้อสำคัญก็คือวีลแชร์ไฟฟ้าที่เขาใช้กันเขาลำบากกันก็คือการขนส่ง ยิ่งคันใหญ่ๆ ยิ่งหนักการเอาไปด้วยลำบาก แต่ตัวนี้สามารถไปต่างประเทศได้ไปได้หมดนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ 59,900 บาท แต่นะครับในงานนี้เท่านั้นเราเปิดเป็น pre-order ผลิตใหม่ทุกคันลด 40% ในงาน เฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ ต้องมาจองในงาน
แห่งความเสมอ
ก็ดิฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่างานเนี่ยจะต้องมีสีสันมากอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยนะคะได้เข้ามาเยี่ยมชมงานเพราะว่าทั้งผู้ที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวทุกๆท่านที่เป็นปกติดีแล้วก็ทุกวัยด้วยนะคะอย่านึกว่าอันนี้เฉพาะวัยผู้สูงอายุเรามาร่วมกันมากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
วัฒนา
ในส่วนของการลีลาศ line dance แล้วก็แฟชั่นโชว์นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถมาฝึกซ้อมได้นะคะ แล้วก็การเต้นลีลาศก็สามารถมาฝึกซ้อมได้เช่นกัน ในทุกวันตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ อย่าลืมนะคะมาเจอกันในทุกวัน ก็อยากเรียนเชิญนะคะ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านแล้วนึกสนุกและอยากมีส่วนร่วมกับพวกเราเรียนเชิญค่ะ
จัดใหญ่ไฟกระพริบปีละหนคนกันเอง Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 แตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันอย่าลืมนะครับแต่งตัวเท่ๆมาเดินพรมแดงเที่ยวงาน FD Expo 2024 พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคมนี้ที่ฮ101 ไบเทคบุรีบางนาครับ
ยั่งยืน
จัดใหญ่ไฟกระพริบปีละหนคนกันเองรวมพลังขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 12-15 ธันวาคมนี้ที่ห101ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน
sun and rise
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
To all the people, we hope you're amazed by your
กระทรวงวัฒนธรรม การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
design.
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
The light.
งานแสดงสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยีและบริการเพื่อสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Friendly Design Expo 2024 พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคมที่ฮ101ไบเทคบางนาครับ
Nature and wonderful
ฝากเงินกับธนาคารยังต้องคิดแต่ถ้าฝากชีวิตต้อง Wellness World โครงการที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์ทุกปัจจัยในการใช้ชีวิตโทร 097-151-9977 Double A แบรนด์คุณภาพระดับพรีเมียมใส่ใจสังคมส่งเสริมธุรกิจสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าคุณภาพในชื่อแบรนด์ Double A ที่มีฐานลูกค้าที่มั่นคงใน 145 ประเทศทั่วโลกซึ่งนอกจากผลการดำเนินงานทางด้านธุรกิจจะเติบโตอย่างมั่นคงแล้ว Double A ยังมุ่งเน้นการดูแลช่วยเหลือสังคมและส่งเสริมการดูแลสุขภาพของคนไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดคุณโยธินดำเนินชาญวณิชประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชนและประธานมูลนิธิดำเนินชาญวณิชพร้อมด้วยคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิดำเนินชาญวณิชอาทิคุณลดาวันดำเนินชาญวณิชคุณพิสมัยสุภนันตฤกษ์คุณเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีได้ร่วมมอบเงินบริจาคจำนวน 1,200,000 บาทเพื่อจัดซื้อเครื่องฟอกไตสำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยให้แก่โรงพยาบาลกลางกรุงเทพมหานครรวมทั้งมอบหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ Double A Care จำนวน 10,000 ชิ้นให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลโดยมีนายแพทย์อรรถพลเกิดอรุณสุขศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลางเป็นผู้แทนรับมอบครับ โรคไตเรื้อรังเป็นหนึ่งในโรคไม่ติดต่อที่เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขของประเทศไทยที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่ 5 ที่ต้องล้างไตมากถึง 70,474 รายอย่างไรก็ตามการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขนะครับมันออกกำลังกายลดน้ำหนักงดสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงสารหรือยาที่มีผลเสียต่อไตลดการบริโภคเกลือและโซเดียมต่างๆเป็นต้นด้วยความรักและปรารถนาดีจากบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชนดีที่สุดคือกระดาษคุณภาพที่เติมเต็มชีวิตดิจิทัลและ AA Care อีกระดับของการดูแลที่คุณไว้วางใจเพื่อสุขภาพและชีวิตที่ดีในทุกวันครับกฤษณะทัวร์ยกล้อมาอัปเดตชีวิตประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณสนั่นอังอุบลกุลเจ้าของวัย 77 ปีทองที่ประสบอุบัติเหตุลื่นหกล้มระหว่างการเดินทางไปเยือนประเทศจีนเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาการล่าสุดของคุณสนั่นเป็นอย่างไรและการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ในตอนนี้ในฐานะประธานคณะกรรมการหอการค้าไทยและประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณสนั่นอังอุบลกุลจะบริหารงานบริหารความคิดและบริหารชีวิตอย่างไรไปชมไปฟังกันครับ สวัสดีครับท่านประธานคร
สวัสดีคัรับ
บ
คุณกฤษณะครับ
ก็เดินสายทั่วเลยนะตอนนี้ฮะทั่วโลกทั่วประเทศที่ล่าสุดเลยไปหกล้มเหรอครับคุณสนั่นครับ
ที่กุ้ยโจวครับที่ประเทศจีนมานะครับกุ้ยโจวก็เป็นมณฑลที่จนที่สุดตอนนี้เขาทำได้ดีมากทั้งเรื่องการศึกษาขณะเดียวกันก็เรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเป็นต้นก็เขาประสบความสำเร็จมากก็ทางผู้ว่าของกุ้ยโจวก็ได้มีการเซ็น MOU นะครับกับทางหอการค้าไทยของเราในความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะก็เลยไปดูงานในกุ้ยโจวด้วยสนุกเกินไปมั้งครับ
ครับ
ก็เลยสะดุด
อ๋อเหรอฮะ
ก้าวผิดก็เลยหกล้มไปเขาคือให้ความสำคัญกับเราเป็นอย่างมากเลยฮะเขาดูแลเราอย่างดีนะแล้วก็เลยสัญญาว่าหลังจากหายแล้วเนี่ยก็คงอาจจะปีหน้านะจะไป อีกครั้งหนึ่งไปที่กุ้ยโจว
แล้วอาการมีไงครับคุณสนั่นครับตอนนี้กระดูกมันแตกหรือมันเคลื่อน
ก็ แตกแล้วก็เคลื่อนตอนนี้ก็ใกล้จะหายแล้วนะครับ
โอ้ครับ
คนสูงอายุฮะก็ต้องระวังเนื่องจากว่าเรื่องกระดูกนี่คนสูงอายุมันก็เข้าใจว่ามันจะใช้เวลาการรักษาตัวเองยาวกว่าคนรุ่นใหม่คนหนุ่ม ก็จะคิดถึงนะเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะต้องดูแลเรื่องสูงอายุจริงๆอย่างไรบ้างและขณะเดียวกันในลักษณะที่เรามีอาการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เหมือนกับคนที่พิการบางส่วนของอวัยวะนะครับก็ผมคิดว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลคนเหล่านี้อย่างไรเรื่องเกี่ยวกับ health and wellness อันนี้เนี่ยผมว่ามีหลายเรื่องที่เราคงจะต้องมีการ ปรับปรุง โดยเฉพาะเรื่อง wellness เนี่ยผมว่าประเทศไทยนี่มีชื่อเสียงมาก คนต่างประเทศมาแล้วเนี่ยหลงไหลแล้วก็ติดใจนะสร้างเป็นฮับอย่างนี้เนี่ยคงจะเป็นไปได้นะครับ ก็มีหลายเรื่องครับ เรื่องแรกแน่นอนเราได้เปรียบก็คือแต้มต่อเนี่ยก็คือเรื่องคนละ ประการที่ 2 ก็คือเรามีวิทยาการที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับ
ท้ายสุดท้ายนะครับให้ท่านประธานกล่าวเชิญชวนผู้ประกอบการให้เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องของธุรกิจสุขภาพ Health and Wellness แล้วก็ทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอารยสถาปัตย์และขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo
ผมมีความประทับใจนะครับที่ทุกครั้งเนี่ยได้ไปเข้างานแล้วก็ชมงานนะครับ คนที่เข้ามาเนี่ยได้รับความรู้จริง ๆ แล้วคนที่ทักเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยก็คงจะกลับไปทุกครั้งได้ให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้จริง ก็ปีนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 นะที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคมนะที่ไบเทคครับ ก็ขอเชิญชวนครับ และผมก็จะไปพบกับท่านด้วยครับ
เอ็กโปทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆ ก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
จัดใหญ่ไฟกระพริบปีละหนคนกันเองรวมพลังขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 12-15 ธันวาคมนี้ที่ห101ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน
sun and rise
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
to all the people, we hope you're amazed by
กระทรวงวัฒนธรรม การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
design.
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
The light.
งานแสดงสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยีและบริการเพื่อสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Friendly Design Expo 2024 พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคมที่ฮ101ไบเทคบางนาครับ
Nature and wonderful
ฝากเงินกับธนาคารยังต้องคิดแต่ถ้าฝากชีวิตต้อง Wellness World โครงการที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์ทุกปัจจัยในการใช้ชีวิตโทร 097-151-9977
Here in
กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรวมพลังขับเคลื่อนเมือง MICE for All และเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้มาอัปเดตเมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในแหล่งท่องเที่ยวแบบครบวงจรที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีกับเจ้าพ่อสวนสวยคุณโต้งกำพลตันสัจจาผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์สวนสวยตระการตาประดับไว้ในโลกาควบคู่ไปกับการพัฒนาอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวชมสวนนงนุชได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ วันนี้มาเนี่ยโหทุกที่มาสวนนงนุชนะครับหาบันไดยากกว่าหาทางลาดนะครับทางลาดที่มีอยู่ทั่วเลยก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีให้แก่ประเทศไทยแล้วก็ทุกประเทศทั่วโลกนะครับคุณกำพลครับ
ครับผมอยากให้ทุกคนในประเทศไทยหรือที่อื่นนะครับมองมากกว่าสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องนี้เราสูงอายุกันทุกคน
ครับ
ต่อไปทุกคนก็ต้องนั่งวีลแชร์และผู้สูงอายุเนี่ยคือคนที่ เราต้องการมากที่สุดในเรื่องของท่องเที่ยว
เพราะอะไรครับ
เขามีเวลา
อ๋อมีเวลาเหลือเฟือเพราะไม่ต้องไปทำงาน
และเขา มีเวลาเหลือและเขาก็อยาก ไปที่แปลกๆบ้างอยู่บ้านอย่างเดียวก็ไม่ไหว
อ๋อ เฉาหมดนะหรือบางทีติดเตียงอีกยุ่งเลย
เฉาหมด ผมพูดเสมอว่าผู้สูงอายุสำหรับบ้านเราเนี่ยเที่ยวกันไม่เป็น
อ๋อ
แต่จริงๆไม่ใช่เที่ยวไม่เป็นเนี่ยไม่รู้จะไปเที่ยวกันยังไง
แล้วไม่มั่นใจว่าไปแล้วจะลำบากหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เรื่องห้องน้ำเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย มันยังค่อยๆปรับแต่ผมก็ดีใจว่าหลายฝ่ายหลายหน่วยงานเนี่ยก็เริ่มเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็คิดของเราเราก็ต้องทำให้เต็มที่สำหรับการที่เป็นสวนนงนุชนี่แหละครับ
For everyone, in the place where dreams have begun.
ครับ
ห้องสุขานี่ที่สวนนงนุชพัทยานี่ผมรู้สึกชอบมากอย่างหนึ่งคือโลโก้เด่นชัดมากเลย โดยเฉพาะโลโก้วีลแชร์เพราะปกติส่วนใหญ่ก็เป็นแบบสมัยก่อนก็มีโลโก้ผู้หญิงยืนผู้ชายยืนแต่สมัยใหม่ที่พี่โต้งว่าคนสูงวัยนี่เป็นกลุ่มหลักสำคัญเลยนะครับ
ครับบางแห่งเนี่ยห้องน้ำคนใช้ไม่เยอะนะครับห้องน้ำเราก็มีชายหญิงแต่ชายหญิงเนี่ยวีลแชร์เข้าได้ทั้งคู่ แต่มีอย่างละห้อง
ก็คือไม่มี step
คือบางครั้งเขาบอกว่ามันคนไม่ค่อยมี ก็เลยไม่ทำ ก็ทำไมไม่สมมติจะต้องมีอย่างละหนึ่งห้องก็เป็นห้องวีลแชร์ทั้งคู่เลย
อ๋อ
ไม่ดีกว่าเลยครับ
เออใช่
ตอนนี้ผมบางจุดเนี่ยไม่ค่อยมีแขกแต่เราต้องบริการ ก็เป็นห้องน้ำวีลแชร์ผู้ชาย1ห้องผู้หญิง1ห้อง ก็ใช้ได้ทั้งคนปกติทั่วไป
อ๋อ ผมอยู่ที่วิธีคิดนะเนี่ยคุณโต้งครับ
อยู่ที่การคิดใช่ครับ
โอ้แต่ว่าผลมันมหาศาลมากและที่สำคัญก็เป็นภาพลักษณ์ประเทศไทยเลยนะ
ครับ
ถูกไหมครับ ฝรั่งแขกไปใครมาเขาไม่เห็นโอ้โหว้าวประเทศไทยเจริญก้าวหน้าทันสมัยอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจดังนั้นผมจึงขอย้ำว่านี่มันไม่ใช่แค่ว่าสถานที่เป็นภาพลักษณ์หน้าตาของสถานที่เท่านั้นนะหรือแค่จังหวัดนะครับนี่มันคือเรื่องของประเทศชาติเลย
ครับ ใช่ครับ
คุณกำพลมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องจำเป็นนี่ครับตอนนี้ ยิ่งตอนนี้อย่างเด็กผมบอกว่าคุณโต้งรถชมวิวเราเนี่ยมีวีลแชร์น้อยไป ต้องสั่งเพิ่มอีกแล้วนะ ผมบอกงั้นเราเตรียมเรื่องเลยเราจะสั่งรถเพิ่มที่วีลแชร์จะได้ขึ้นได้เพราะเขามาเที่ยวเรามากขึ้น ครับเราก็ให้วีลแชร์มาเที่ยวสวนเนี่ยเราก็ไม่คิดตังค์ เราคน
ฟรีเลยครับ
ติดตาม 1คนก็ไม่ได้เสียตังค์
โอ้
เข้าได้ฟรีตลอด
โหนี่สาธุ
ครับ
Begun, reach for the sun and rise to the sky.
ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมองเห็นความสำคัญ และเห็นเลยว่ามันเป็นความจำเป็น ที่เราจะต้องสร้างสถานที่เราเนี่ยเพื่อรองรับอย่าคิดว่าเป็นคนที่ด้อยโอกาสให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้เนี่ยคิดนิดเดียวฮะ เวลาออกแบบต้องมีอารยสถาปัตย์ให้ครบทุกที่ พูดแค่นี้เองคนเขียนแบบก็จะต้องทำให้ครบให้เรา ครับก็หวังว่าพวกท่านเนี่ยคงจะ เริ่มเข้าใจแค่สั่งเท่านั้นทุกอย่างก็จะเป็นไปได้และดีสำหรับทุกๆท่านแหละครับ
สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี เมืองท่องเที่ยวต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนา อารยสถาปัตย์ที่ดีที่สุดของเมืองไทยในยุคนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อ ขอปรบมือให้ดังๆ เพื่อร่วมแสดงความชื่นชม และร่วมเป็นกำลังใจให้กับคุณกำพลตันสัจจา ผู้อุทิศตนเพื่อการสร้างสรรค์อาณาจักรสวนนงนุชพัทยา ให้กลายเป็น1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลก และเป็นเมืองต้นแบบอารยสถาปัตยสถานแห่งการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
No one shall be left behind.
จัดใหญ่ไฟกระพริบปีละหนคนกันเองรวมพลังขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 12-15 ธันวาคมนี้ที่ห101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท WA 1991 จำกัดมหาชน
sun and rise
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
to all the
กระทรวงวัฒนธรรม
hope you're amazed
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
design.
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
The light.
งานแสดงสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยีและบริการเพื่อสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Friendly Design Expo 2024 พบกันวันที่ 12-15 ธันวาคมที่ฮ101 ไบเทคบางนาครับ
Nature and wonderful
ฝากเงินกับธนาคารยังต้องคิดแต่ถ้าฝากชีวิตต้อง Wellness World โครงการที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์ทุกปัจจัยในการใช้ชีวิตโทร 0971519977
Here in Thailand, the land of the free.
กฤษณะทัวร์ยกล้อร่วมสานพลังขับเคลื่อนประเทศไทยมุ่งสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดยการสนับสนุนของสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพลงพื้นที่ประสานความร่วมมือและสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดในช่วงปี 2567 นี้จะมีที่ไหนบ้างไปชมกันครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
เราทำให้พื้นที่ต่างๆของจังหวัดน่านนะครับ มาร่วมกันคิดว่าจะทำเรื่องของการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลในการที่จะทำให้การเข้าถึงพื้นที่สาธารณะต่างๆ ในฐานะเมืองท่องเที่ยวส่วนสำคัญของประเทศไทยสามารถเข้าถึงได้ทั้งผู้พิการทั้งผู้สูงอายุนะครับ ใช้ชีวิตอย่างอิสระครับ สามารถเข้าถึงห้องน้ำสามารถใช้ชีวิตในการดูแลตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ตรงนี้การออกแบบจะมีความสำคัญครับทำให้เขาสามารถจะใช้ชีวิตแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นภาระกับใคร และที่สำคัญคือมีความสุขครับ
สสส โดยสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ เห็นความสำคัญของการออกแบบเพื่อทุกคนนะคะ ได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อทำให้เกิดพื้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุคนพิการ และคนที่มีข้อจำกัดในการเดินทางทุกคน จังหวัดน่านเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอารยธรรมเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น1ใน 10 ของจังหวัดเป้าหมายที่ทางสสส อยากสนับสนุนให้เกิดตัวอย่างของพื้นที่ที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวัดน่านเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับการท่องเที่ยวเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการดูแลสุขภาพด้วย ค่ะ
To all the people, we hope Amazed by your wonderful
ครับก็หัวหินนั้นก็จะแบ่งแนวทางนะครับในการพัฒนาเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่ของทุกคนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ของสาธารณะ แล้วก็พื้นที่ของส่วนราชการ พื้นที่ของเอกชน โดยการดำเนินการที่เป็นโครงการเก่าก็จะปรับปรุงให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ในส่วนของอาคารใหม่นะครับเราก็จะมีเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารเข้าไปบังคับใช้สำหรับอาคารสาธารณะเพื่อประโยชน์ของทุกคนด้วยเช่นกัน
Where nature and wonderful culture all can
สังคมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คนเราต้องสูงวัยขึ้น พิษณุโลกของเราเป็นเมืองการท่องเที่ยว ธรรมชาติ โบราณสถาน ประวัติศาสตร์ ดังนั้นเองนโยบายของจังหวัดพิษณุโลกก็พยายามที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้มีภาวะต้องพึ่งพาเนี่ยมาใช้บริการที่พิษณุโลกให้ได้ทำให้ผู้ที่มาเที่ยวประทับใจ
For the sun and rise to the sky.
แหล่งท่องเที่ยวเราก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เขามาแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนชุ่มชื้นหัวใจค่ะ เป็นสะพานอายุยืน อยากให้คนที่ผู้สูงวัยมาแล้วเขาก็จะเรื่องพลังศรัทธาใช่ไหมคะเราก็เลยมีแนวคิดเรื่องของการทำสถาปัตยกรรมตรงเรื่องของให้ใช้วีลแชร์ได้ โดยการขยายให้มีไหล่เข็นไม่ให้มีร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายภาพ แล้วก็เรื่องประตูปิดประตูเปิดตรงทางขึ้นลงในแต่ละจุดในแต่ละช่วงค่ะ ให้สะดวกมากขึ้น แล้วก็มีห้องน้ำในการรองรับนักท่องเที่ยวที่ใช้วีลแชร์
All the people, we hope you're amazed by your
ครับวันนี้ทางคุณกฤษณะละไลและทีมทูตอารยสถาปัตย์ก็ได้มาทดลองใช้หลายๆอย่าง เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุง เนื่องจากว่ามีความชันเกินมาตรฐานวีลแชร์ขึ้นเนี่ยต้องใช้แรงเป็นอย่างมาก แล้วก็ความปลอดภัยมีราวกันตกมีอะไรต่างๆเนี่ยทางเทศบาลนครอุดรธานีก็จะนำไปปรับปรุงโดยเร่งด่วน เพื่อเอื้อต่อมนุษย์ล้อต่างๆ หรือคนไข้ที่พักฟื้นนะครับหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินขึ้นได้ และอีกอย่างหนึ่งทางเทศบาลเองก็จะพยายามที่จะต่อยอดขยายพื้นที่ที่เป็นอารยสถาปัตย์ให้สามารถที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองอุดรได้
Friendly design, the beauty of the city.
สำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวหลักนะคะที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันนะคะแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนะคะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มประชุมสัมมนารวมทั้งของเรานี่การเดินทางสะดวกสบายนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาลแล้วก็ฝากดูแลประชาสัมพันธ์นะคะให้คนทั้งมวลเนี่ยสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวนครศรีมาได้อย่างครบครันเลยค่ะ
สานพลังร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศไทย ในโครงการประสานความร่วมมือ และสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครับ
The light that will shine Away. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Oh, nature and wonderful culture, all can access.